เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ช่างเบนซ์ครับ จะเป็นการสาธิตใส่ซีล
กูเหนื่อยใจแล้ว
นี่อยู่นี่
นี่โอ้โหใช้เครื่องมือพิเศษครับ
อันนี้อยู่นี่แล้วนะ
มันเป็นไม้จากอิตาลีอุ้ยอุ้ย
เวนฮะ
เรียบร้อย
กลับกว้างเลย
เอ้ยแบนฮัก
เดี๋ยวปอดสิเบิ้ลเอ้ยเบนฮักเลยกลับกว้างเข้าปากโอย ขี่ไปขี่มารุดอีกอะ
ซีลตัวนี้สั่งจากตรงจากญี่ปุ่นมาเลยนะครับ
บุ้มเขาตั้งไหนบุ้ม เขาตั้ง
บ้านเราไม่ซื้อใส่นะครับ
ไอเบนเอาปืนทำยังไงมาเลย
ฮะ
ใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ
ใจเบน
ไปแล้วนะครับ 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 ไม่เข้าครับ
พูดออกมาเหมือนเก่า
บอกว่าเอาป้องเล็กนะนี่
ถ้าใส่เดียวแดงไม่ได้ต้องใส่หมวกแดงกันเถอะนะ
น้องห้าวแดงเหรอ
แต่ว่า ใส่แม่งไปตีมชุดแดงไง
โอ้พี่ต้อยหมดแดง
ไปแล้วครับ ขั้นต่อไปก็ใส่ลูกปืน
ไอ้เกมไม่รู้ดูปืนตัวกลางนี่6-0-0นี่
นี่ได้แล้วได้แล้วครบ4ตัวแล้ว
เหลืองเอี้ยเตี้ยนะครับ เข้าไปแล้ว
เอียดเอียเอียดเอียด
สองคำ สามครับ สี่ครับ ห้าครับ
ไม่
ต่อเข้าไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โห
พอ
พอแล้ว
พอหาตาย
ใส่แหวนแห้งได้ไหมบอได้ไหมเนี่ย
พอหาตายมัวแหวนนาดิ
ต่อไปประมาณ 2,000 ทีแล้วครับ
ฮะ
มึงเคยหาคนน่ารักอ่ะ
เนี่ย
โอ้
ก็มันมีตัวที่
โอ้
ตัวงี้ก็มีเนี่ยมึงไปซ่อ
โอ้เข้าให้ โอ้เข้าให้ สุดแล้วครับ
สุดแล้วครับขี้นะครับสุดแล้ว
สุดทางนี้เพลงใครร้องครับ
คำคมก็มาคำคมก็มา
นี่ครับ การใส่ หักนะครับ
ที่เขาต้องการอะไร
เขาเรียกว่ารองเท้าม้าใช่ไหมครับ
มันตาจะละอุ้ยเลยกัน
ก็เดี๋ยวก็นั่งเองมันตั้งใจครับเจ้
เขาเรียกรองเท้าม้าใช่ไหมครับ
ต้อง
รองเท้ามา
ต่อเขาดี ข้างนี้บ่ต่อเขาเหรอ
มันเข้าไปแล้วมันเข้าข้างหนึ่งมันก็อ้าแล้วนู
เนี่ยมันหมดคลิปกันเนี่ย ตามด้วยอะไรครับช่างเป็น
ตามด้วยเฟืองจักรยานนะครับ
จักรยานครับ
ตามด้วยใส่ด้วยสเตย์ไว้นะครับ
ตามด้วยเฟืองระบายสีนะครับ เฟืองระบายสี
เครื่องระบายสี ขึ้นเลย
เป็นมาตามด้วยเฟืองระบายสีนะครับ
เฟืองที่มันมีศิลปะนะครับตัวนี้
นี่เฟืองที่มันมีศิลปะ
หมดเลยเอาสักจานอะกูดูทรงแล้ว เฟืองระบายสี
ตามด้วยลูกปืนครับ
มันก็ได้
เบอร์อะไรครับลูกปืนเบอร์อะไรครับ
ของตัวเพ่ก็ มือตีดีๆไหน
มันก็แม่นนะกามันมีของมึงตัวห้าตัวเดียว
ไหน
ไอ้มึงเอาตัวแรกของตัวอูอยู่ตะกี้ว่าดอกจอกบ่ได้เบิก
ตามด้วยลูกปืนอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับวิธีการต่อครับ
อันนี้แล้วกินหูป่ะ
เรียบร้อยครับ
อาเบด
ไปหนึ่งผลงานเพลง
กินหูป่ะ
โอเคคลิปนี้ก็ขอจบ
ต่อไปก็เป็นการใส่
อ๋อลืมไป
โอเลี้ยงนะครับโอเลี้ยง
เจ็ดนิ้วเก้านิ้วมันก็บ่ใจเนาะ
นี่ก็เป็นการ
กูสอตัวนี้นะกูสอตัวนี้ป่ะปะ
อันนี้เขาเรียกว่าโอเลี้ยงโอเลี้ยงเส้นใหญ่ครับโอเลี้ยงเส้นใหญ่ ถ้าโอเลี้ยงเส้นเล็กจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เรียกว่าไส้เดือนดินครับ
ใช่ครับไส้เดือนดิน
ใช่เดือนนี้
ไส้เดือนดินแบ็คครับไส้เดือนดินแบ็ค
งงเลยไส้เดือนดินแบก
ไส้เดือนดินดำ
กูเครียดใจตั้งแต่ เฟียงระบายสี
แล้วก็ นะครับ
แยมครับ
ไส้เดือนดินใหม่นี่เราจะไม่ใช้กาวดำนะครับ จะเป็นวิปครีมแทนนะครับ
วิปคลีนนะวิปคลีน
หรือว่าจะเลือกใช้เป็นแยมสับปะรดก็ได้นะครับ มีหลายแบบ แล้วแต่เลือกใช้ ก็จะทาแยมสับปะรดเยอะไปหน่อยนะครับ มีประโยชน์นะครับ
เดี๋ยวลองชิมด้วยครับเดี๋ยวให้ช่างลองชิมดูนะครับ
ถ้าใครมีขนมปังก็ทาขนมปังแล้วก็ปิ้งได้เลย ครับใช้ได้หลายรูปแบบ
เดี๋ยวให้ช่างชิมดูนี่
ผมชิมบ่อยแล้วครับ
เป็นวันไหนช่างลองชิมดิครับ
เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับผม
ลืมใส่ซีนครับลืมใส่ซีน
ครับซีนยังไม่ได้ใส่แต่ประกอบไปหมดแล้วนะครับ คืนไปที่ชั้นแล้วกัน จะแบ่งจะไปถ่ายคลิปกัน